เอาละก็สวัสดีท่านผู้ชมกันได้ด้วยนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Survival Craft นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราจะมานะครับ สร้างปืน อันนี้กันนะครับ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับ <coughs> อาจจะมีเสียงอะไรนิดนึง นี่ก็คือระบบนะครับทั้งหมดเลย นะเดี๋ยวเราจะลองมาเปิดเครื่องให้ดูกันก่อนนะครับจึ๊บ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ แรงใช้ได้อยู่นะครับ มันก็คือปืนเอาไว้ยิงระเบิดนั่นแหละ จริงๆนะครับทุกคนเราสามารถใส่ อะไรก็ได้นะ เป็นที่ยิงความเร็วสูงนะครับ ด้านหน้ามันก็จะเป็นรัวนะครับ นู่นฮะมันก็จะยิงไปโดนไอ้นั้นนะครับหมดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างกันเลยนะครับมาเริ่มสร้างกันนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะมานะครับ คนอื่นนะครับไปใช้บล็อกอะไรก็ได้ฮะ วางความจริงนะครับ ไอ้เจ้าขอบมันเนี่ยเราไม่ต้องใช้อะไรเลยนะอันนี้แค่ตกแต่งนะครับเนี่ยไอ้บล็อกเนี่ยตกแต่งหมดเลยเดี๋ยวเนี่ยไอ้เนี่ยตกแต่งหมดเลยฮะตกแต่งหมดเลยนะไอ้ที่ผมกำลังทุบออกเนี่ยตกแต่งหมดเลยความจริงวงจรความจริงมันคือเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างนี้อย่างนี้นะครับ นะโอเค แล้วจะมาสอนสร้างกันนะครับปืนยิงรัวๆใน Survival Craft นะ texture pack Minecraft ด้วยนะครับประเด็น ขั้นตอนต่อมาให้ท่านผู้ชมเอา dispenser มานะครับ observer แหละ แล้วจะวางไปแบบนี้ <coughs> มันก็จะ <coughs> หันหน้าไป <coughs> มันก็จะแอมอะไรนะทุย แล้วเราก็จะทำให้มันแบบยิงมาโดนตรงนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลยไปนู่นนะครับ ให้เรานะครับใช้ วงจรต่อมาให้เราใช้ สายไฟฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับที่มันเป็นหัวตัว A แบบนี้นะ ให้ท่านผู้ชมวางไปแบบนี้แล้วก็ต่อแบบนี้นะครับต่อไปนี้นะ ไม่ถอยออกมาระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อไปแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อแบบนี้มาแล้วก็ต่อแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะเอาสวิตช์ไม่เอาอันนี้ฮะ มาวางไว้แบบนี้ <coughs> นะครับไหนเดี๋ยวผมจะลองสอบให้ดู วันนี้คือมันกำลังทำงานอยู่ถ้าผมเอานี้ไปใส่อ้าววัด นี่ฮะมันก็จะยิงออกไปทันทีนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับหินก็จะมากองกันอยู่ตรงนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปฮะให้ยกสวิตช์กลับนะครับแล้วก็ให้เรานะครับ เอา <laughs> เอาให้เรานะครับเอา อันนี้มานะครับ ไอ้ ไม่ อะไร เอามาใส่ใน อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับปรับตรงนี้ฮะ เป็น dis อะไรนะฮะ อันนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับ ปรับ อันนี้นะครับ hack to wait ไม่ดี hack อะไรเนี่ย มันก็จะยิงให้เรานะครับ ไม่ต้องไปเปิดมันนะครับให้เราใส่ลูกกระสุนไปนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ <laughs> ก็อาจจะนานไปนิดนึงครับ ใส่ไปเรื่อยๆฮะยี่ ใส่ไปเรื่อยๆฮะทุกคน อย่างรวดเร็วเลย เล่นคลิปคูณ2อะตอนนี้เอ้า โอเคทุกคนกลับมา สู่ปกติกันเรียบร้อยนะครับก็กดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ตอนนี้ก็แบบปวดมือมาก <coughs> โอเค มา ให้เรานะครับ บินนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ลองกดยกสวิตช์ดู โอเคได้ฮะ ถ้ามันได้มันก็จะเป็นอะไรในลักษณะแบบนี้ ต่อมาตกแต่งฮะ ตกแต่งยังไงฮะ ตกแต่งมันผมก็ได้ฮะทุกคน มาผมจะตกแต่งแบบว่า อาจจะมีเสียงอะไรมารบกวนนิดนึงนะ เพราะว่าแม่ผมกำลังดูทีวีอยู่นะ ตอนนี้เป็นเวลา โอ้โห ดึกมากนะครับ ให้เรานะครับ เอา ผมจะตกแต่งโดยการหาบล็อก <laughs> ตกแต่งโดยการหาบล็อกอะไรวะเนี่ย ผมจะเอาวันนี้ครับ 2 อันในนี้นะครับ มาวางอันนี้นะครับ จิบ จิบ โอเค นะฮะ เฮ้ย มีหินเข้ามาในนี้ด้วย วันนี้ออกนะครับ เอาอันนี้วางไว้แบบนี้นะครับ <coughs> เหมือนอันเก่าเลยนะครับ เอาถัง ขีดขีดไม่ O2 ไปไหน ออกซิเจน นะครับ <coughs> ออกซิเจนเอาไว้ขับแบบ ดันแบบให้มันดันอย่างรุนแรงแล้วให้มันออกรุนแรงเลยไปเนี่ย อันนี้มันแค่ของตกแต่งนะ จะตกแต่งหรือไม่ตกแต่งก็ได้ครับ แล้วแต่คุณนะครับ คุณเลยนะครับ แล้วแต่ท่านผู้ชม <coughs> เลยนะครับ ก็แต่งได้ ท่านผู้ชมของท่านผู้ชมเลยนะครับ ท่านผู้ชมของท่านผู้ชมคืออะไรวะเนี่ย โอ้สลับกันหมดละ นะครับ ผมก็จะตกแต่งอะไรอีกนิดนึงนะครับ ตกแต่งโดยการเอาบล็อกอะไรก็ได้ฮะ มาวางไว้ข้างบนแบบนี้นะครับ ขอหาไว้หนึ่งผมจะเอาบล็อกอันนี้นะครับ มันคืออันนี้ให้ทุกคน <coughs> จะต้อง ไปเอาใช้ลิงก์ใต้คลิปผมด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะสอนลง ไอเนี่ยที่มันเป็นของพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนลงด้วยนะครับ สำหรับ ใครอยากจะได้นะครับ ไม่รู้นะครับว่าบนคอมมันจะโหลดได้ไหม แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันก็ลองคลิกไปดูเอานะฮะ จะตกแต่งนี้นะครับ แล้วเมื่อเราโยกคันโยกนะครับ มันก็จะเกิดสิ่งนี้ขึ้นฮะ นี่ ถ้าเราโดนยิงมันจะเป็นอะไร โอ้ติดไฟนะ โอ้กระเด็นเลย อ้าว มันยิงโดนตัวเราแล้วเราก็ระเบิดแล้วมันก็จะพังเลย โอเค ไปเดี๋ยวเราไปสอดลงกันเลยนะครับ อาจจะเป็นจอเล็กนิดนึงนะ เพราะว่าผมอัดแนวนอนไปแล้ว ให้ท่านผู้ชมนะครับ ใช้ไอ้เจ้านี่นะครับ เอ้ยค้างนี่ฮะ ไปโหลด App อันนี้มานะครับ ไปหาจากคนไหนก็ได้ฮะ อุ๊ย เอ้า เข้าไปอยู่นี่ใช่ไหม ให้เรานะครับเขียนชื่อ App อันนี้ไปนะ มันไม่ใช่ Survival Craft ธรรมดา ต้องไปเขียนในอะไรนะ ต้องอันนี้ต้องผมเดี๋ยววันหน้าค่อยสอนนะครับพื้นที่เก็บมันใกล้เต็มแล้ว เราก็จะเอามันไปพิมพ์ในYouTube นะครับ แล้วเราก็ไปหาลิงก์โหลดมานะครับ โอเค แล้วเรานะครับจะต้อง <coughs> ไปโหลด ES File Explorer นะครับ ก็ไปหาใน Play Store เอานะครับ ไปโหลดมาแล้วใช่ไหมฮะ ให้ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้ลิงก์ description ผมนะครับ แล้วก็ให้กดเอามาใน ES File Explorer นะครับ รอสักครู่นะครับ อู้ก็12%ไม่ดีหมายถึงพื้นที่เก็บนะครับใกล้เต็มเราผมไปล้างที่หลังนะครับ ไม่ใช่ไหมครับนะครับไม่ใช่ไหมครับนะคนวันนี้ไม่ได้เล่นไหมครับท่านผู้ชมก็จะเห็นครับว่า Survival Craft ตรงนี้นะครับ กดไปนะครับ กดคำว่า mod นะครับ นี่ความจริงไอ้เจ้าเนี้ยฮะ มันจะตอนแรกที่ท่านผู้ชมโหลดของผมมา มันจะมาอยู่ในนี้ฮะ ไอ้ดาวน์โหลดเนี้ย มันจะมาอยู่ข้างในนี้ฮะ วางไปอ่ะ นี่ฮะ ไอ้เจ้านี่ฮะโอ๊ยค้างเลยไปดึงนะ มันค้างอ่ะคนทำไงดี โอเคหายแล้ว อู้ ให้ท่านผู้ชมนะครับ ไม่ต้องไปแตกไฟล์นะคุณ <coughs> ให้กดตัดมาเลยฮะ ไม่ต้องไปแตกไฟล์อะไรมานะ แล้วมันค้างเกี่ยวกับอะไรไว้เนี่ย โอเคฮะ แล้วเราก็จะต้องเอามาใส่ใน Survival Craft แล้วก็ mod เสร็จแล้วก็วางเลยนะครับ ทุกคน กดเข้ามากดคำว่า mod กดอันนี้อีกทีนึงนะครับ แล้วก็วางไปเลยครับ มันก็จะมาโผล่ขึ้นใน mod ของเราฮะ ก็สำหรับใครที่อยากได้อันนี้ก็ลิงก์โหลดที่ใต้คลิปผมนะ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้มันกระตุกมากงั้นขอไปคลิปเองนี้นะ บ๊ายบาย อุ้ยค้างกดปิดไม่ได้